คณะกรรมการการเลือกตั้งจัดสถานที่รองรับการเสนอชื่อบุคคลเข้ารับการสรรหาเป็นสมาชิกสปช.วันพรุ่งนี้พร้อมใช้ระบบคอมพิวเตอร์ส่งข้อมูลให้ 15 หน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติเพื่อความรวดเร็ว นายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวถึงความพร้อมของกกต.ในการเปิดรับการเสนอชื่อบุคคลเข้ารับการสรรหาเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ใน 11 ด้านปฏิรูปที่จะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ว่า ขณะนี้กกต.มีความพร้อมแล้ว 100% โดยจัดสถานที่รับการเสนอชื่อไว้ที่ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานกกต.อาคารศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ของกกต. 11 ชุดตามด้านปฏิรูปต่างๆคอยรับเรื่องตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคมถึงวันที่ 2 กันยายนโดยไม่เว้นวันหยุดราชการ สำหรับกระบวนการการเสนอชื่อนั้นองค์กรนิติบุคคลไม่แสวงหากำไรซึ่งมีสิทธิเสนอสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่เว็บไซต์ของกกต. www.ect.go.th พร้อมนำเอกสารหลักฐานต่างๆอาทิสำเนาทะเบียนบ้านของนิติบุคคลผู้เสนอชื่อหลักฐานความเป็นนิติบุคคลและมติเหตุผลของนิติบุคคลที่เสนอชื่อบุคคลดังกล่าว โดยยื่นด้วยตนเองที่สำนักงานกกต.หรือผ่านทางไปรษณีย์มายังสำนักงานกกต.ซึ่งเจ้าหน้าที่กกต.จะรวบรวมและส่งให้คณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติที่ประกอบด้วย 15 หน่วยงานให้ดำเนินการตรวจสอบเป็นรายวันโดยกกต.จะคีย์ข้อมูลลงในระบบตรวจสอบคอมพิวเตอร์ส่งไปยัง 15 หน่วยงานให้ดำเนินการเพื่อให้เกิดความรวดเร็วทันเวลาที่กำหนด โดยการสรรหาจะดำเนินการไปพร้อมกับการสรรหาในภาคส่วนจังหวัดต่างๆอย่างไรก็ตามขณะนี้คสช.ยังไม่ประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาทั้ง 11 ด้านปฏิรูปจึงยังต้องรอประกาศของคสช.ก่อนที่กกต.จะออกประกาศให้เริ่มรับสมัครต่อไป